เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในช่อง BASKERSER นะครับผมรายการส่อง TikTok อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาส่องรถกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่ใครพี่ส่องอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะแบบส่องเป็นแนวแบบว่าสายพานบ้างดีกว่านะครับทุกคนก็มีแต่แบบเกียร์เวฟ110 125ประมาณนี้เยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเอาเป็นสายพานบ้างดีกว่านะครับก็อาจน่าจะคลิปนี้น่าจะเป็น PC ในกันนะครับมีคนขอเข้ามา pcx ครับพี่ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็หาอะไรดูเล่นกันนะ ชิเค โหยแลมโบ หล่อจัด โหทุกคนนี่คือความฝันผมนะครับทุกคน โอ้โห ยิดเค เอาเรื่องจัดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ PC โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคันแรกก็ดูหล่อแล้วอะ เช็ดเค ยังสุดนะครับนั้นๆ เจ็ดเคไฟท้ายอย่างเท่นะครับผมอันนี้เป็นคาร์บอนด้วยเนี่ย เฮ้ยหล่อจัดนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นแนวแบบดำๆดุๆนะครับทุกคน เฮ้ยรู้สึกว่าอะไรแม่งเยอะจัดอะทุกคนดูดิเท่นะไฟท้ายนี่แบบอย่างนี้ไม่เคยเห็นนะครับทุกคนก็คือแบบเท่จัดอะ นี่ PC รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาจะฮิตสีดำกันนะครับแบบว่าดำดุๆนะ เช็ดเค ยังห่อถุงอยู่เลยนะครับผมด้วยความใหม่นี่นะ เช็ดเคสีดำอีกแล้วนะครับ <laughs> สีดำอีกแล้วว่าอุ้ยมีสารนะเช็ดเคเอาเรื่อง ปีนี้มันแฟดวะนี่ เอาเรื่องว่ะ อันนี้แบบแนวใสคลีนนะทุกคน อุ้ยถ้าเป็นโลดำน่าจะแบบน่าจะเท่นะเนี่ย นี่ก็โลแดงนะครับผม นี่ตึงจัดตึงจัด สีเทาอีกแล้ว ท่อกู่มาด้วยครับท่อกู่มหาชัยเนี่ยเบาะแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะทรงได้นะ เนี่ยผมถ้าใส่โลดำก็ประมาณนี้ นี่ ใครชอบคนไหนก็สามารถคอมเมนต์ล่างคลิปนะครับ สีดำอีกแล้วว่า โอเคดำดำแบบเยอะจัดนะครับผม เดี๋ยวนี้เขาแบบแนวสายโหดนะครับ รู้สึกว่า pcx ก็แบบลงล้อปาดเบาะลงท่อประมาณนี้ครับไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนี่สีแดงมาว่ะ ไงอันนี้เป็น PC อันนี้ ตัวไหนวะเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับผม ตัวเก่านะครับผม สีดำนี่มาแรงจริงทุกคนดำอีกแล้ว ใช่คันเดิมเหรอวะคันเดิมแน่นอน เชดเฮ้ยน่ารักนะเนี่ยทำไปเล่นไป เข้ามากับผัว <laughs> นี่แฝดสยอง อันนี้สีอะไรอ่ะอันนี้เป็นเหมือนสีด้านๆเลยเนาะเฮ้ยเงานี่หว่า สีมุกขาวแล้วสีขาวแล้ว โอ้ยสีมันเอาเรื่องจัดนะทุกคน นี่ ตึงจัดตึงจัด เนี่ยผมมาคู่เลยว่ะเย็ดเคคู่แฝด เชดทุกคนอันนี้มันแฝดสามนี่นะ ตึงจัดโหเท่มากครับทุกคน ดูดิคือแบบ มันดูแบบว่าสวยนะ เออ นี่ครับผมโคตรได้อ่ะเออ เชดอันนี้เป็น pcx 160 นะครับทุกคน นี่โอ้โหดูปอปาดทรงโคตรได้อ่ะ เชดเด้ เทานะครับผม นะครับหล่อนะเอาจริงหล่อนะเนี่ย เนี่ยผม PC เนี่ยสีเนี่ยคือแบบฮิตมากนะผม นี่โอ้โห เชี่ยหล่อจริงอันนี้ pcx 160 นะครับผม
ครับ
เฮ้ยนี่สีแดงว่ะ
ปิด PCX เป็นคือกันบ่ครับ
สีแดงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าที่เติมน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้านะครับ
ปัญหาคือเปิดถังน้ำมันมาได้
แล้วผม เปิด ถังน้ำมันมาได้ครับ นี่ครับ
จบละ โหยสีนี้สวยมากทุกคน โอ้ยสีนี้สวยสีเทาว่ะ เชดสีแดงสดมากครับทุกคนยังเลื่อมอ่ะ เชี่ยหล่อมากทุกคนผมว่าเราต้องมีสักคันแล้วแหละเอาไว้แบบว่าวิ่งทริปประมาณเนี้ยชิวๆอ่ะ เชี่ยมึงหล่อจริง เลยซื้อ PC นะครับผม สีเทานี้ฮิตมากเย็ดเค จัดมาก็ลงล้อเลยนะครับ อ๋อ เท่นะเนี่ยทุกคนทำเป็นเล่นไปก็ PC คือแบบว่าแต่งไม่เยอะเลยนะครับผมลงล้อ17แล้วก็ใส่เบาะท่อแค่นี้แบบ ไม่ต้องทำอะไรเยอะขับเดิมๆก็ได้อะไม่ต้องทำแรงนะครับ เอาเรื่อง
ฟังนะไอ้หนู เราเลิกกลัวไม่ได้หรอก
นี่สีนี้แม่งโคตรฮิตอ่ะ
มันคือธรรมชาติ เราไม่อาจเอาชนะหรือวิ่งหนี
นี่
แต่สามารถผ่านมันได้ และค้นพบตัวตนของเราได้
เท่นะ เชดมาเป็นแก๊ง PC ว่ะ นี่ X Max อะไรวะ54มาดูว่าวิ่งเท่าไหร่ครับผม ชามเฟือง4วาล์ว มาดูว่าวิ่งเท่าไหร่นะฮะ ถือว่าขึ้นก็ ไม่เท่าไหร่นะผมอันแต่อันนี้แค่ชามกับเฟืองท่อนะครับ120นะตอนนี้ โหดูดตูดนี้คือแบบ มาเลยอ่ะ เฮ้ย104ผมว่ามาว่ะ104ครับทุกคน ก็ถือว่าได้อยู่นะ นี่ สีขาวก็ดูแบบว่าแนวแบบผู้หญิงขับแบบว่าสวยๆอ่ะ เฮ้ยสวยนะจริง ผมแล้วยังอยากได้เลยฮะน้องๆนี่ สีแดงแม่งเอาเรื่องนะทุกคน โคตรเงาอ่ะโอ้โห เฮ้ยสีแดงสวยจัด เฮ้ยอันนี้สีอะไรอ่ะสวยอ่ะเนี่ยออกแนวแบบว่าบูบูอ่ะ อันนี้เป็นสีจากโรงงานป่ะเนี่ย ยัดเคสวยอ่ะเนี่ยทุกคนแบบคลีนมาก เชี่ยหล่อมากเลย น่าจะเป็นสีแบบว่าจากของเดิมเหรออันนี้ไม่แน่ใจนะ ดูดิแม่งยังสวยอะครับทุกคน โอ้โห เชดนี่ครับผมสีออกฟ้าๆป่ะใช่ไหม หล่อนะครับเนี่ยเอาจริง
เอย
นี่
ฉันมีคำบางที่ฉันไม่เคยได้บอกเธอในวันที่เราต้องห่างกันถึงฉันไม่ได้กอดเธอแต่เธอไม่เคยจะห่างไปแม้ว่าเราจะ
สีแดงครับผม นี่ โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคล้อเล่นกันมาว่ะ เนี่ยสีนี้สวยอะครับผมชอบสีนี้ โอ้โห โอเคครับผมเป็นคนประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับก็ใครที่อยากให้พี่ดูรถอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย See you again.